ราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าก่อนนอน ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ คืนนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่กลับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้เลยค่ะ นั่นคือความตาย และคำถามที่ตามมาว่า ตายแล้วไปไหน
ใช่ครับคุณฝน เป็นคำถามที่มนุษย์เราถามกันมาตั้งแต่โบราณกาล ถามกันมาทุกยุคทุกสมัย ทุกวัฒนธรรม ทุกศาสนา ว่าเมื่อลมหายใจสุดท้ายสิ้นสุดลง ชีวิตของเราจะไปต่อที่ไหน จะมีอะไรอยู่หลังจากนั้น
เป็นคำถามที่ทั้งน่ากลัวและน่าค้นหาในเวลาเดียวกันนะคะคุณโอ๊ต เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเคยกลับมาเล่าให้เราฟังได้เลยค่ะ
นั่นแหละครับคุณฝน คืนนี้เราจะมาเรื่องเล่าก่อนนอนกันถึงแนวคิดและมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับคำถามที่ว่า ตายแล้วไปไหนครับ เราจะสำรวจทั้งจากมุมมองของศาสนา วิทยาศาสตร์ ประสบการณ์เฉียดตาย และปรัชญาที่หลากหลายครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะคุณผู้ฟัง เพราะเรื่องราวในคืนนี้อาจจะทำให้คุณมองชีวิตและความตายด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ
ช่วงที่ 1 ความตายในมุมมองศาสนา การเดินทางสู่โลกหลังความตาย คุณฝนครับ เมื่อพูดถึงคำถามว่า ตายแล้วไปไหน สิ่งแรกที่เรามักจะนึกถึงก็คือ ศาสนาครับ เพราะศาสนาส่วนใหญ่ได้ให้คำตอบและแนวทางเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายเอาไว้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต แต่ละศาสนาก็มีเรื่องเล่าและคำสอนที่แตกต่างกันไปเกี่ยวกับปลายทางของชีวิตนะคะ
ถูกต้องครับคุณฝน เรามาสำรวจแนวคิดหลักๆ กันนะครับ 1. พุทธศาสนา สังสารวัฏและการเวียนว่ายตายเกิด ในพุทธศาสนา ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดที่ถาวร แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านในกระบวนการที่เรียกว่า สังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดครับ เมื่อกายแตกดับ จิตหรือวิญญาณจะยังคงอยู่ และจะไปอุบัติขึ้นใหม่ในภพภูมิอื่น ๆ ตามกรรมที่เคยทำไว้ครับ
ก็คือถ้าเราทำดีก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีใช่ไหมคะ ส่วนถ้าทำไม่ดีก็อาจจะไปเกิดในภพภูมิที่ยากลำบาก
ใช่เลยครับคุณฝน ภพภูมิมีหลากหลาย ตั้งแต่นรก เปรต อสูรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ ไปจนถึงเทวดาและพรหมครับ เป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏไปสู่นิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากความทุกข์และการเกิดอีกต่อไปครับ ผมว่าแนวคิดเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนาเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่าทุกการกระทำของเรามีความหมายนะครับคุณฝน และเราสามารถกำหนดเส้นทางในชีวิตหลังความตาย ด้วยการกระทำของเราเองครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต มันเป็นแนวคิดที่ทำให้เราต้องคิดถึงผลของการกระทำของเราเสมอเลยค่ะ
2. ศาสนาคริสต์ สวรรค์ นรก และการพิพากษา ในศาสนาคริสต์ ความตายคือการที่วิญญาณออกจากร่างกายครับ หลังจากนั้นจะมีการพิพากษาโดยพระเจ้าครับ ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าทำความดี และยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด จะได้ไปอยู่ในสวรรค์ หรืออาณาจักรของพระเจ้าครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความสุขนิรันดร์ปราศจากความทุกข์และความเจ็บปวดครับ
แล้วถ้าไม่เชื่อหรือทำบาปเยอะๆล่ะคะคุณโอ๊ต
ผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าหรือทำบาปก็จะถูกส่งไปยังนรกครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการลงโทษและความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ครับ ผมว่าแนวคิดเรื่องการพิพากษาและสวรรค์นรก ในศาสนาคริสต์นี่ มันเน้นไปที่ความเชื่อและการกระทำตามหลักคำสอนอย่างชัดเจนเลยนะครับคุณฝน มันให้ความหวังกับผู้ที่ศรัทธาจะได้พบกับความสุขนิรันดร์ครับ
เป็นแนวคิดที่ให้ความชัดเจนเกี่ยวกับปลายทางหลังจากความตายดีนะคะ
3. ศาสนาอิสลาม วันพิพากษาและการตอบแทน ในศาสนาอิสลาม ความตายคือการที่อัลลอฮ์เรียกวิญญาณกลับคืนครับ หลังจากนั้นวิญญาณจะอยู่ในสภาพที่รอคอยวันพิพากษาครับ ในวันพิพากษา มนุษย์ทุกคนจะถูกชั่งน้ำหนักการกระทำความดีและความชั่วครับ ผู้ที่ทำความดีและเชื่อฟังคำสั่งสอนของอัลลอฮ์จะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความสุขสบายและสงบสุขครับ
แล้วถ้าทำความชั่วล่ะคะคุณโอ๊ต
ผู้ที่ทำความชั่วและไม่เชื่อในอัลลอฮ์จะถูกส่งไปยังนรกครับ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการลงโทษที่เจ็บปวดครับ ผมว่าแนวคิดในศาสนาอิสลามก็คล้ายคลึงกับศาสนาคริสต์ในเรื่องของการพิพากษาและการตอบแทนนะครับคุณฝน แต่จะเน้นเรื่องการศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว และการปฏิบัติตามหลักปฏิบัติที่เคร่งครัดครับ
เป็นแนวคิดที่ให้ความสำคัญกับการศรัทธา และการดำเนินชีวิตตามหลักศาสนามากๆเลยค่ะ
และนี่เป็นเพียงตัวอย่างแนวคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายในบางศาสนาเท่านั้นนะครับคุณฝน ยังมีอีกหลายๆความเชื่อทั่วโลกที่น่าสนใจครับ แต่โดยรวมแล้ว ศาสนาส่วนใหญ่ต่างให้คำตอบที่ช่วยให้มนุษย์เผชิญหน้ากับความตายได้อย่างมีความหวังครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต มันเป็นเสาหลักทางจิตใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ แล้วในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มีคำตอบเกี่ยวกับตายแล้วไปไหนบ้างคะ
เรามาดูในมุมมองของวิทยาศาสตร์กันต่อเลยครับ ช่วงที่ 2 ความตายในมุมมองวิทยาศาสตร์ การสิ้นสุดของกลไกทางชีวภาพ คุณฝนครับ ถ้าเรามองความตายในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ จะแตกต่างจากมุมมองทางศาสนาอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
แตกต่างกันอย่างไรคะคุณโอ๊ต วิทยาศาสตร์จะให้คำตอบเหมือนศาสนาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณฝน ในทางวิทยาศาสตร์ ความตายถูกอธิบายว่าเป็นการสิ้นสุดการทำงานของกลไกทางชีวภาพครับ เมื่อสมองหยุดทำงาน หัวใจหยุดเต้น และเซลล์ในร่างกายหยุดทำงาน นั่นคือการสิ้นสุดของชีวิตในทางชีววิทยาครับ วิทยาศาสตร์เชื่อว่าจิตสำนึกหรือจิตใจของเรานั้น เป็นผลผลิตของการทำงานของสมองครับ เมื่อสมองตายลง การรับรู้ ความคิด ความรู้สึก และความทรงจำของเราก็สิ้นสุดลงเช่นกันครับ
หมายความว่า ในมุมมองวิทยาศาสตร์ เมื่อเราตายลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจบลงแค่นั้นเลยเหรอคะ ไม่มีวิญญาณ ไม่มีชีวิตหลังความตาย
โดยหลักการของวิทยาศาสตร์กระแสหลักในปัจจุบัน ใช่ครับคุณฝน วิทยาศาสตร์ยังไม่พบหลักฐานที่พิสูจน์การมีอยู่ของวิญญาณ หรือชีวิตหลังความตายในลักษณะที่แยกจากร่างกายได้ครับ แต่ถึงแม้จะไม่มีชีวิตหลังความตายแบบนามธรรม วิทยาศาสตร์ก็ยังอธิบายถึงผลลัพธ์หลังจากความตายครับ การสลายตัวของร่างกาย ร่างกายจะเริ่มสลายตัวกลับไปสู่ธาตุต่างๆ ในธรรมชาติ ซึ่งเป็นกระบวนการทางชีวเคมีครับ การถ่ายทอดทางพันธุกรรม แม้ตัวเราจะตายไป แต่รหัสพันธุกรรมของเราที่อยู่ในลูกหลาน ก็ยังคงดำรงอยู่ และถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังครับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม การกระทำของเราในช่วงชีวิต ยังมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผู้คนรอบข้างครับ ซึ่งจะคงอยู่ต่อไปหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วครับ ผมว่ามันเป็นมุมมองที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา และจับต้องได้นะครับคุณฝน แม้จะดูหดหู่ไปบ้างสำหรับบางคน แต่ก็ทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตในปัจจุบัน และการทำสิ่งดีๆ ในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต มันทำให้เราให้ความสำคัญกับตอนนี้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทุกอย่างจะจบลง
แล้วนอกจากการสิ้นสุดทางชีวภาพแล้ว วิทยาศาสตร์ยังได้ศึกษาปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอีกอย่าง นั่นคือประสบการณ์เฉียดตายครับ
โอ้โห อันนี้เคยได้ยินมาบ้างค่ะคุณโอ๊ต มันคืออะไรคะ
ช่วงที่ 3 ประสบการณ์เฉียดตาย แสงสว่างปลายอุโมงค์ คุณฝนครับ นอกจากคำตอบจากศาสนาและวิทยาศาสตร์กระแสหลักแล้ว ยังมีปรากฏการณ์หนึ่งที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามกับแนวคิดเรื่องการจบสิ้นของชีวิต นั่นคือประสบการณ์เฉียดตาย Near Death Experiences NDEs ครับ
อันนี้ฟังดูน่าตื่นเต้นนะคะคุณโอ๊ต มีคนจำนวนไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้
ใช่ครับคุณฝน NDEs คือประสบการณ์ส่วนตัวที่รุนแรง และมักจะอธิบายไม่ได้ ซึ่งเกิดขึ้นกับคนที่ใกล้จะเสียชีวิต หรือคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเสียชีวิตทางคลินิกไปแล้ว แต่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้ครับ ลักษณะร่วมที่พบบ่อยใน NDEs ได้แก่ ความรู้สึกออกจากร่าง ผู้มีประสบการณ์จะรู้สึกว่าตัวเองลอยออกจากร่าง และมองเห็นร่างกายของตัวเอง หรือเหตุการณ์รอบๆตัวจากมุมสูง การเดินทางผ่านอุโมงค์ หลายคนเล่าว่าเหมือนได้เดินทางผ่านอุโมงค์มืดๆ ที่ปลายอุโมงค์มีแสงสว่างจ้า การพบกับแสงสว่างที่เต็มไปด้วยความรัก แสงสว่างนั้นมักถูกอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสงบ การทบทวนชีวิต บางคนเห็นภาพชีวิตของตัวเองย้อนหลัง ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เหมือนกับการฉายหนังให้ดู และรู้สึกถึงผลของการกระทำทั้งดีและไม่ดี การพบกับญาติมิตรที่เสียชีวิตไปแล้ว บางคนเล่าว่าได้พบปะพูดคุยกับคนที่รักที่เสียชีวิตไปแล้ว ความรู้สึกสงบสุข และความไร้ความเจ็บปวด ผู้มีประสบการณ์มักจะรู้สึกถึงความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และไม่มีความกลัวหรือความเจ็บปวดใด ๆ เลย
โอ้โห ฟังดูน่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะคุณโอ๊ต ถ้ามีคนจำนวนมากมีประสบการณ์คล้ายๆกันแบบนี้ มันจะบังเอิญไปได้อย่างไรคะ
นั่นแหละครับคุณฝน นี่คือสิ่งที่ทำให้ NDEs กลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์และศาสนาครับ ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ นักวิจัยส่วนใหญ่พยายามอธิบาย NDEs ด้วยกระบวนการทางชีวเคมี หรือระบบประสาทที่เกิดขึ้นในสมองในช่วงที่ร่างกายกำลังจะตายครับ เช่น การขาดออกซิเจนในสมอง เมื่อสมองขาดออกซิเจน อาจทำให้เกิดภาพหลอนหรือความแปลกๆ การหลั่งสารเคมีในสมอง สมองอาจจะหลั่งสารเอนดอร์ฟิน หรือสารเคมีอื่นๆ ออกมาในภาวะเครียดสุดขีด ทำให้เกิดความรู้สึกสุขสงบ ปฏิกิริยาของสมองที่กำลังจะตาย เป็นการทำงานผิดปกติของสมองในนาทีสุดท้ายก่อนที่จะหยุดทำงานไปโดยสิ้นเชิง
ก็คือวิทยาศาสตร์มองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่สมองสร้างขึ้นมาในช่วงสุดท้ายของชีวิตใช่ไหมคะ
โดยส่วนใหญ่แล้ว วิทยาศาสตร์กระแสหลักพยายามอธิบายในลักษณะนั้นครับคุณฝน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนักวิจัยบางส่วนที่เชื่อว่า NDEs อาจจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของจิตสำนึกที่สามารถแยกออกจากร่างได้ครับ ผมว่าประสบการณ์เฉียดตายนี่มันน่าทึ่งนะครับคุณฝน ไม่ว่ามันจะเป็นปฏิกิริยาของสมอง หรือเป็นสัญญาณจากอีกโลกหนึ่ง แต่สิ่งที่สำคัญคือมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของผู้มีประสบการณ์ไปตลอดกาลเลยนะครับ หลายคนกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากขึ้น ไม่กลัวความตาย และให้ความสำคัญกับความรักและความเมตตาครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต ไม่ว่าเหตุผลเบื้องหลังจะเป็นอะไร แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคนนี่แหละค่ะที่สำคัญที่สุด
และนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของ NDEs ที่ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขคำตอบต่อไปครับ ช่วงที่ 4 การเตรียมตัวเผชิญความตาย ชีวิตที่มีความหมาย คุณฝนครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อในชีวิตหลังความตายหรือไม่ หรือจะเชื่อตามหลักศาสนาใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ความตายคือความจริงที่ทุกคนต้องเผชิญครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต เราทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป แต่เรามักจะหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงมันเสมอเลยนะคะ
นั่นแหละครับคุณฝน การไม่พูดถึงหรือหลีกเลี่ยงที่จะคิดถึงความตาย อาจทำให้เราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันครับ แต่ในทางกลับกัน การตระหนักถึงความตาย อาจทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้นครับ เรามาดูกันว่า การตระหนักถึงความตายสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไรบ้างครับ 1. การเห็นคุณค่าของเวลาและชีวิต เมื่อเราตระหนักว่าชีวิตนั้นไม่จีรัง เราก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลาที่เรามีอยู่มากขึ้นครับ เราอาจจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่เราอยากทำจริง ๆ ใช้เวลากับคนที่เรารัก และไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ
เหมือนกับว่านาฬิกาชีวิตของเรากำลังเดินไปข้างหน้าเสมอเลยนะคะคุณโอ๊ต
ใช่ครับคุณฝน มันทำให้เราอยากที่จะใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุดครับ 2. การทำความดีและการสร้างคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นตามหลักศาสนาที่เชื่อเรื่องกรรม หรือในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อเรื่องผลกระทบ การทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น การสร้างคุณค่าให้กับสังคม ล้วนเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ครับ
เหมือนกับว่าสิ่งดีๆ ที่เราทำจะยังคงอยู่ต่อไป แม้ว่าเราจะจากไปแล้วก็ตามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณฝน การทิ้งมรดกที่ดี ไม่ว่าจะเป็นมรดกทางความคิด การกระทำ หรือความทรงจำดีๆ ให้กับผู้คนรอบข้าง ล้วนเป็นสิ่งที่จะยังคงอยู่ต่อไปครับ 3. การให้อภัยและการปล่อยวาง การตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต อาจทำให้เราเรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่น และปล่อยวางความโกรธ ความแค้น หรือความยึดติดต่างๆ ครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำให้เราเป็นทุกข์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต การแบกความโกรธไว้ ก็เหมือนกับการแบกหินก้อนใหญ่ ๆ ไว้ในใจของเราเองเลยนะคะ
ถูกต้องครับคุณฝน การปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตในปัจจุบันของเรามีความสุขและเบาสบายมากขึ้นครับ 4. การเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่อยู่ข้างหลัง การพูดคุยกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับความประสงค์ของเราหลังความตาย การจัดการเรื่องทรัพย์สิน หรือการวางแผนต่างๆ จะช่วยให้ผู้ที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องเผชิญกับความสับสนหรือความลำบากใจครับ ผมว่าการพูดถึงความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับคุณฝน แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริง และใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ การที่เรามีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความหมาย นั่นแหละครับ คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับสิ่งที่อยู่หลังความตายครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต การเตรียมตัวสำหรับความตาย คือการเตรียมตัวสำหรับชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ
และนี่แหละครับ คืออีกหนึ่งมุมมองเกี่ยวกับความตาย ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ว่า ตายแล้วไปไหน แต่เป็นการมุ่งเน้นว่า ก่อนตายเราได้ทำอะไรบ้างครับ ช่วงที่ 5 ปริศนาที่ยังคงอยู่ คำถามที่มนุษย์ยังคงหาคำตอบ คุณฝนครับ แม้ว่าเราได้สำรวจคำตอบจากหลายมุมมองแล้ว แต่คำถามที่ว่า ตายแล้วไปไหน ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต บางทีอาจจะเป็นคำถามที่มนุษย์เราต้องถามไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ได้นะคะ
นั่นแหละครับคุณฝน เรามาดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คำถามนี้ยังคงเป็นปริศนา และทำไมมนุษย์ถึงไม่หยุดที่จะหาคำตอบครับ 1. ความหลากหลายของความเชื่อ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า แต่ละศาสนาและวัฒนธรรม ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายที่แตกต่างกันไป ซึ่งความหลากหลายนี้เองที่ทำให้เรายังคงต้องตั้งคำถามว่า ความจริงคืออะไรกันแน่ครับ
เหมือนกับว่ามีหลายเส้นทางให้เลือกเดินเลยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเส้นทางไหนคือปลายทางที่แท้จริง
ใช่ครับคุณฝน และความหลากหลายนี้เองที่ทำให้เราต้องเคารพในความเชื่อของผู้อื่น และเปิดใจรับฟังมุมมองที่แตกต่างครับ 2. ข้อจำกัดของวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทำงานบนพื้นฐานของหลักฐานที่สังเกตได้ ทดลองได้ และพิสูจน์ซ้ำได้ครับ แต่เรื่องของจิตสำนึก วิญญาณ หรือสิ่งที่อยู่เหนือมิติทางกายภาพนั้น วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือหรือวิธีการที่จะศึกษาได้อย่างแท้จริงครับ
ก็เหมือนกับว่าบางอย่างมันอยู่นอกเหนือขอบเขตที่เราจะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคุณฝน และนี่คือข้อจำกัดที่สำคัญ ที่ทำให้วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถให้คำตอบที่สมบูรณ์เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายได้ครับ 3. ประสบการณ์ส่วนบุคคลสำหรับบางคน ประสบการณ์เฉียดตาย หรือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอื่น ๆ อาจจะกลายเป็นหลักฐานส่วนตัวที่ทำให้พวกเขามั่นใจในบางสิ่งเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายครับ แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะอธิบายได้ยากด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็ตามครับ
เหมือนกับว่าบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ที่เราก็ไม่สามารถไปบอกว่าเขาผิดได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณฝน ความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเราทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตครับ โอด 4. ความกลัวต่อการไม่รู้ โดยพื้นฐานแล้ว มนุษย์เรามีความกลัวต่อการไม่รู้ครับ ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ และเป็นสิ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์โดยตรง การที่เราไม่รู้ว่าหลังจากนั้นคืออะไรทำให้เราเกิดความวิตกกังวล และพยายามหาคำตอบครับ ผมว่าการที่เรายังคงตั้งคำถามกับเรื่องตายแล้วไปไหนเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงนะครับคุณฝน มันแสดงให้เห็นถึงความกระหายที่จะเข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต และเข้าใจจักรวาลครับ และคำถามนี้เองที่ผลักดันให้เราค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ครับ
เห็นด้วยเลยค่ะคุณโอ๊ต บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับการได้ตั้งคำถาม และการได้ค้นหานั่นเองค่ะ
ใช่ครับคุณฝน และนี่แหละคือความงามของปริศนาที่ยังคงอยู่ครับ คุณผู้ฟังครับ ตลอดรายการที่ผ่านมา เราได้รู้ถึงคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ นั่นคือ ตายแล้วไปไหนกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต เราได้สำรวจแนวคิดจากหลายๆ มุมมอง ทั้งจากศาสนา วิทยาศาสตร์ ประสบการณ์เฉียดตาย และนัยยะทางปรัชญาต่างๆ ค่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกเชื่อในคำตอบแบบใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเห็นตรงกันก็คือ ชีวิตคือการเดินทางครับ
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต เป็นการเดินทางที่เริ่มต้นตั้งแต่เราลืมตาดูโลก และดำเนินไปเรื่อยๆ จนถึงลมหายใจสุดท้ายค่ะ
และในระหว่างการเดินทางนี้ เราทุกคนต่างมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เรียนรู้ เติบโต และทิ้งร่องรอยแห่งความรัก ความเมตตา และความเข้าใจไว้ให้กับโลกใบนี้ครับ
เพราะไม่ว่าปลายทางของการเดินทางสุดท้ายจะเป็นเช่นไร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเดินทางในปัจจุบันที่เราได้มีชีวิตอยู่นี่แหละค่ะ
หวังว่าเรื่องเล่าก่อนนอนในค่ำคืนนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้มองชีวิตและความตาย ด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และใช้ทุกช่วงเวลาในชีวิตให้มีความหมายที่สุดนะครับ
ขอให้คืนนี้คุณผู้ฟังทุกท่าน หลับฝันดี และตื่นมาพร้อมกับพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขและมีสติค่ะ
คืนนี้ผมโอ๊ตครับ
และฝนค่ะ
ขอให้ทุกท่านมีค่ำคืนที่สงบ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ